ตกแล้ว ตกแล้วหัวเราะ
ตก
หัวเราะ
ไฟ
หัวเราะ
รถไฟไหน
หัวเราะก่อนหัวเราะก่อน
รถไฟไหน
เอาหัวเราะก่อนหัวเราะก่อน เอานี่เสียงอะไรเอาร้องไห้
แม่จะเจีย
<laughs> วันนี้ไม่มีอารมณ์เลย <laughs> ไม่แสดงครับไม่แสดง ไหนไหน อ้ายอ้ายนี่ท่าอะไรท่าอะไรมาดูหันหน้ามาดูก่อน หันหน้ามาดูก่อน
โนแมน
หันหน้ามาดูก่อน
โนแมน
ไหน
โนแมน
เอาอะไรลูก
โนแมน
อะไรล่ะอันนั้น อะไรคะ
โนแมน
นอร์แมน
นี่ ที่จะ
ไหนไหนไหน
นี่
ตัวอะไรอันนั้นตัวอะไรลูก
แมว แมวนี้
อืม
นี่เป็ด
อ๋อมีเป็ดด้วย ไหนเป็ด
นี่เป็ด
มีเป็ดโอเคถูกต้องเป็ด
มีสวยมาก
อะไรฉวยมากอะไรฉวย
สวย
อะไรฉวยลูก
สวย
โอ้ฉวยฉวยมากเลยใช่ไหม